สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมดอกของ อะโวคาโดนะฮะ สายพันธุ์บัคคาเนีย ครับ กำลังมานะฮะ ตอนแรกก็ ห่วงเหลือเกินนะครับห่วงว่า ตาดอกของเขาจะเปลี่ยนเป็น ตาใบนะครับ แต่ก็ปรากฏว่า เขาออกมาแบบผสมกัน ทั้งดอกแล้วก็ทั้งใบแบบนี้นะครับ ต้นนี้เคยติดลูกมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ต้นไม่โตไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ไปอยู่ในดงหญ้าคา แต่ก็ เคยติดลูกดกมากนะครับ ทำให้ต้นเขา เราไว้ลูกแต่เล็กๆนะต้นเขาเลย โตช้ากว่าเพื่อนนะครับ ชะงักนะครับชะงักการเติบโตไป นะครับเพราะการไว้ลูก ในครั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ต้นอื่นๆในสวนนะครับก็มี สายพันธุ์บุเจ็ดนะฮะ ก็ มีสัญญาณว่าจะมาอยู่นะครับ บุเจ็ด แต่บุเจ็ดนั้นนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะ ติดลูกยากนะครับ ในพื้นที่ที่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตร นะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่า สายพันธุ์ไหน ปลูก ต้องการระดับน้ำทะเลที่เท่าไหร่ และระดับน้ำทะเลมันเกี่ยวอะไรกับ การติดลูกของอะโวคาโดนะครับ จริงๆมันก็คืออุณหภูมินั่นแหละครับ นะครับระดับน้ำทะเลก็จะ ยิ่งความสูง มากเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิ ก็จะยิ่ง ต่ำลงนะครับ ในในในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่ง อากาศหนาวก็จะช่วยชักนำให้เกิดตาดอกนะครับ ทีนี้บูเจ็ตเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เขา ต้องปลูกใน พื้นที่สูงตั้งแต่สองร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปนะครับ ก็ ติดลูกได้อยู่นะครับ ปีนั้นต้องอากาศหนาวจริงๆนะครับอย่างปีนี้นะครับ ส่วนสายพันธุ์ บัคคาเนียนะครับ เนี่ย ต้องการระดับน้ำทะเล ที่ต่ำกว่านะครับสามารถปลูกในพื้นที่ราบได้นะครับ คือต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับ มีบัคคาเนียกับปีเตอร์สันนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าปีเตอร์สันนั้น ดูแลค่อนข้างยากนะครับ อาจจะมีแมลงรบกวน กินยอดของเขานะครับ แต่บัคคาเนีย ไม่ค่อยมี ศัตรูนะครับ เนี่ยครับ ตาดอกของเขาออกมา เป็นตาใบด้วย ออกมาคู่กันแบบนี้นะครับ บางยอดก็ กลายเป็น ใบ อย่างเดียวเลยนะครับก็มีนะครับอย่างนี้นะครับ แต่บัคคาเนียนะครับเขาจะไม่ติด ลูกที่ปลายยอดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะติดลูกอยู่ที่ เอ่อเนี่ยนะครับมันจะเป็นชั้นสองอย่างเงี้ยครับ จะห้อยลงมาจากประมาณนี้แต่จะไม่เคยจะไม่ห้อยมาจาก ยอด โดยตรงเท่าที่สังเกตดูนะครับ เนี่ยครับเนี่ย ก็เป็นยอดมา อันนี้คือดอกที่ออกก่อนเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ให้น้ำนะครับให้น้ำปกติเลยเพราะว่า คือยังไงเขาก็ ต้องมาอยู่แล้วนะครับ สำหรับบัคคาเนียต้นนี้นะครับ เคยติดลูกแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยห่วงนะครับ แต่ช่วงนี้ อากาศหนาวเริ่มเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้เองนะครับ ตอนเมื่อตอนเย็นยัง ร้อนๆอยู่เลย นะพอตอนเช้ามาอากาศเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ก็อะโวคาโดปีนี้ก็ น่าจะให้ผลผลิต พอสมควรนะครับ พอได้ชิมกันนะครับ ก็เตรียมที่จะขยายนะครับ ไปปลูกในพื้นที่ที่สูงกว่า นะ เดี๋ยวจะมีสวนใหม่อีกสวนหนึ่งนะครับ ก็จะเอาสายพันธุ์บัคคาเนียนี่แหละครับไป ขยายนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่ ที่ปลูกมาในภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็เป็นปีเตอร์สัน ยังไม่เคยติดลูกเลยอันนี้ต้นใหญ่ นะก็น่าจะมานะครับเนี่ยครับ มีสัญญาณแล้วครับ แต่ปีเตอร์สันเนี่ยที่บอกว่าแมลงกวน ต้องฉีดยาบ่อยๆนะครับ ก็เลย แล้วก็ทรงต้นไม่ค่อยใหญ่นะ คือเลี้ยงให้ต้นทรงพุ่มใหญ่เนี่ยยากนะครับปีเตอร์สันต้องปลูกแบบ ระยะชิดมากกว่านี้นะครับ ถึงจะใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะครับ มาแล้วครับเนี่ย ครับขอบคุณมากครับ วันนี้ที่ทุกท่าน เข้ามาติดตามชมนะครับ คลิปของเรานะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อะโวคาโดภาคอีสานของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ ถ้าติดลูกเมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ